สวัสดีครับ นี่ก็มาจอดหมายแรกครับ ว่าจะเดินไปดูกอไผ่นี่ครับ เพราะว่า เห็นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ อยากไปดูกันครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ไปครับ ก็เดินมาถึงกอไผ่แล้วครับ ก็เพิ่งออกมาครับ ตอนบ่ายสองแล้วครับ เดี๋ยวไปดูครับ โอ้เจอแล้วครับพี่น้อง เจอแล้วครับรังหนึ่งครับ อยู่สูงอยู่ครับ ไงมองเห็นเนาะ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ โอ้ไผ่น้ำมาครับ น่าจะขึ้นยากอยู่ครับ ยังไงก็จะเอาอยู่ครับรังใหญ่ครับ รังแรกนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะครับ รังแรกก็เพิ่งขึ้นมาถึงครับ เดี๋ยวรอดูตอนเอาเสร็จนะครับเพราะเอายากครับรังนี้ ตัดคอนเสร็จแล้วครับ หัวน้ำหวานก็ยังไม่ปิดตานะครับแต่ว่าก็หัวใหญ่อยู่ครับ หวานก็เกือบเต็มนะครับ ไปครับตามหารังต่อไปครับ ที่แรกก็เอารังแรกตรงกอไผ่นะครับแล้วก็ นี่จะเป็นเขื่อนบ้านผมครับก็ เดินมาดูกอนี่ครับก็เจออีกแล้วครับพานแซกบอกว่าเจออีกแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับ อยู่ลึกอยู่ครับ ก็น่าจะเอาง่ายนะครับทางนี้ไม่สูงครับ ช่วงนี้มิมเขากอไผ่ครับช่วงนี้ จะอยู่กับกอไผ่กับกอข่อยครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเข้าฝนนะครับเพราะว่ากลัวฝนครับ ว่า ลมแรงๆเดี๋ยวรังเขาจะขาดครับช่วงนี้ เขาก็เลย ชอบอยู่ที่ทึบๆครับช่วงนี้ วิธีหาก็หาดูลำกอไผ่ครับส่วนมากไม่ค่อยพลาดด้วยครับกอไผ่ที่ว่าหนาๆสักนิดนึงนะครับ ถ้าบางๆไปเขาก็ไม่ค่อยอยู่นะครับชอบอยู่หนาๆครับ ไปครับรอดูครับ รังนี้ก็ให้พานแซกเอาครับรังที่สอง น้ำหวานก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่าก็ปิดตาสวยอยู่ครับ น้ำหวานปิดตาสวยอยู่ครับ รังที่สอง หาดูในกอไผ่ไม่ค่อยผิดหวังนะครับช่วงนี้ ใครที่ว่าอยากหานะครับ ลองไปหาดูกอไผ่ตาม ใกล้ๆน้ำนะครับ ไม่ค่อยผิดหวังเลยครับกอไผ่ข้างๆน้ำนี่ แล้วก็กอข่อยด้วยครับ ไม่ค่อยผิดหวังดอก กอข่อยเล็กๆก็อยู่นะครับ มิ้มน้อย ชอบอยู่ครับกอข่อยเล็กๆครับ ก็พรานแซกตัดคอนแล้วครับ แถวบ้านผมนี่ชอบอยู่มากเลยครับในกอไผ่นี่ มาแล้วครับ ครับ
หัวน้ำหวานสวยมาก หัวตูมครับหัวรัง
โอ้หัวน้ำหวานตุ้มๆใหญ่ๆเลยครับ ก็ได้กอไผ่สองรังครับกอหนึ่งรังหนึ่งครับรังหนึ่งก็ใหญ่อยู่ครับกอหนึ่ง กอนี้ก็พอได้อยู่ครับ ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ใครอยากหาก็ลองไปหาดูเลยเด้อครับกอไผ่แถวบ้านครับ นะครับ ปิดตาสวยๆเลยครับ ไปครับตามหารังที่สามครับวันนี้ ก็ได้จอดรถ มาดูตามกอไผ่นะครับ ก็ มาเจอรังที่สามแล้วครับ มาอยู่ตรงรอยคนเขาเอาครับ ก็เกือบมองไม่เห็นครับเมื่อกี้นี่ ก็มัวแต่ยืนดูรอยเขาเอาครับน่าจะลอยนานนั่นแหละครับ เพราะแต่มองขึ้นไปอีกเจอเลยครับ ครับผมผมยืนดูเขารอยเขาตัดกิ่งไม้นะครับ น่าจะนานนะครับ มองขึ้นไปก็เจออีกแล้วครับ นี่ครับ รังที่สามของวันนี้นะครับ อยู่ในไผ่น้ำนะครับ ไปครับลุยครับรังที่สามครับ รังนี้ก็รังที่สามนี่ก็ให้พานแทรกขึ้นเอานะครับ รังน่าจะ สวยอยู่ครับเพราะรังขาวๆเลยครับ มดแดงก็เยอะครับพี่น้องดูครับนี่รัง ไต่มาตามกอไผ่มันขึ้นกัดคนเลย พานแทรกนี่ขึ้นถึงรังครับกำลังตัดคอนนะครับ กิ่งเยอะมากครับไผ่น้ำนี่ ตัดได้ครับ พรานแจ็คกำลังลงมาครับ ตาสวยอยู่ครับ เดี๋ยวให้พรานแจ็คเคาะแมวครับ โอ้ลูกสวยอยู่ครับ ครับเสร็จแล้วครับรังที่สามครับ ตามหารังต่อไปครับ